ลอดสะพานเกือกม้ามาแล้วนะครับ กำลังลอดสะพานยกระดับนะครับ GEA นะครับทำขบวนแน่นอนนะครับกับขบวน รถเร็วนะครับที่172นะครับต้นทางสุไหงโกลกปลายทางกรุงเทพนะครับ GEA แน่นอนเลยนะครับ มาแล้วนะครับ GEA 4523 นะครับ 4523 นะครับทำขบวน รถเร็วที่172นะครับต้นทางสุไหงโกลกปลายทางกรุงเทพนะครับกำลังจะผ่านชุมทางหนองปลาดุกทางด้านหน้านะครับ โดยมีขบวนด่วนพิเศษ ที่43นะครับรถดีเซลรางนะครับ หลีกให้อยู่ที่ราง2นะครับ ถ้า FC นะเพื่อนๆ FC มองไกลๆจะเห็นนะครับว่ามีขบวน ด่วนพิเศษ ที่43นะครับต้นทางกรุงเทพไปทาง สุราษฎร์ธานีเนี่ยหลีกให้ที่ทาง2นะครับที่ชุมทางหนองปลาดุก นี่นะครับก็เป็น ขบวน รถเร็วที่172นะครับต้นทางสุไหงโกลกไปทางกรุงเทพนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ